คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามต่อเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขของพ่อเซียนหนองคายครับผม
เพิ่นเข้าสามตัวเนาะ
ครับ เลขในตารางเข่า3ตัว2ตัวครับผม
ค่ะ
โดยเฉพาะเลขที่ออก2ตัวรางเด้อครับพี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตเบื้องงวด2-3งวดที่ผ่านมาเลขจะอยู่ในมุมเดียวกันทั้งนั้นแนะนำเชียร์ครับ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้ก็ไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมว่าเลขในตารางพอเป็นตัวใดเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าตลอดเด้อครับผมบ่พลาดที่กัน ครับนำเสนอมาเป็นแนวทางในงวดวันที่16เมษายนนี่นะครับพี่น้องเนาะก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนหนองคายแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้ครับผม ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาแชร์เด้อครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผมเลขในตารางงวดนี้ครับ แอดมินก็มาเชียร์สวัสดีพออาเซียนหนองคายเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันเลขในตารางไม่พอเลี้ยวไปเมืองเกิงเลยครับผม
จะสร้างแล้วเพราะว่ากันเอาเนาะ
โอ้ย
ย่ามออกเลยเห็นสัตว์เจนขนาดเลยพอ
เออมันอยากเป็นรถดอก
ป๊าด
โมแมนดิงวดบังหันกับผ้ากันบอกอยู่วัน03กับเมืองเกิงอยู่มุมนี่เลยพอ
จังหวะเอ้า
งวดนี้ก็ 10อยู่หมองนี่เลย
มันบ่ทันได้ออกมันบ่ทันมีเฉลยมันก็เดาบ่ถือดอกคนน่ะ
โอ้ยเนาะพอเนาะ
พ่อน้ำ
มันออกยากเนาะเลขก็ได้ฮะ
พ่อ น้ำเสียสิถามดิบัดนี้เพราะว่าพ่อเฮ็ดหัวมุมมันก็โดขึ้นมาเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
บัดนี้ที่น้ำเสียสิพาเอาหัวมุมโกโดดิบัดสิเป็น
จักจะ
เอาบ่เอาก็ถือ
ปานปลาไหล ปานปลาไหลลอดไปทางไม้อีกดิบัดนี้
กันแล้ว ถือกันแล้วงวดนี้ถือจับจุดได้คือกัน
แม่นอยู่ดอกเนาะไปซ่อมเบิ่งในเด้อพอบ่เสีย
บ่ซ่อนอยู่เด้มันสิเป็นเลขล่างเลยล่ะ
เพิ่นก็ โอ้สาธุ
มันสิเป็นเลขล่างเลย
คันเป็นเลขราง
ครับ
ถ้าส่วนมากมันจะเป็นเลขล่างที่บ่30
ครับ30 10อยู่มุมหันเลย
งวด เอ่อ งวดนี้แต่ว่าเนี่ยเห็นบ่ได้จับคู่ให้ซื้อมันจะเป็น7 8ล่างเลย
ลางหมดเลยนี่เด้อเฒ่าสองงวดเนาะ
แม่น
03
มันจะเป็น7 8ล่างแต่ว่าบ่ได้จับคู่ให้ฟังเอา
อืม
ฟังเอา เดี๋ยวเติมลงไปก็ได้ครับผม
คันสิเติมก็ย่านอัน FC จมมาหลายหาง
บ
เอาเลข่ล่าง
เติมเลยเฮา
ครับ
นั่นน่ะถ้าเติมก็ได้แล้วแต่ให้เป็นฟังเอานำมันก็ได้ดอก
เน้นล่าง
จ้า
ครับ
สังเกตเบิ่งเด้อมันเห็นบ่งวดก่อนมัน30เห็นบ่
แมนครับผม
สองงวดสามงวดแล้วเด้
แล้วก็มา1001นี่ละ10แล้วก็นี่ละงวดนี้ละ
เออ 10นี่
อืม
ถ้า
มันสิเอาแต่เที่ยมันสิแม่นบ่
ครับ
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
ลัดเขามุมนี่จึงจะไปมุมไหนบัดนี้อ๋อ
โอ้
เออก็จังว่านี่เนาะ
ขอให้เป็นคือเก่าเด้อครับผมพี่น้อง FC จะได้ ได้โชคได้ลาภนำ
แต่ว่าผู้เพิ่นจ้องเพิ่นจ้องเพิ่นนั่นเพิ่นได้ฮอดสามตัวเพิ่นแหม
แม่นอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นนึงได้บ่หลายบาทเพิ่นได้ซื้อจึงเสี่ยงไว้ซื่อๆเนาะ
อัน
สามตัวงวดว่างหันมันจะอยู่ในแทงกลางเลยพอตารางกันเรียงกันเลย
แม่นอยู่
ครับ618 681จะอยู่หันเลย งวดว่างหัน
ป๊าดสามตัวตรงเลยเดะ
สาม
ผู้จั
ตัว
บก็บ่จับเอาหนึ่งใส่เนาะ
ตัวตรง ครับ68นี่ก็
คือว่าล่ะมันหนึ่งมันบ่ค่อยแย่งบางอย่างมันถึงมา
ควรจะไปอยู่หลักร้อยเนาะพ่อเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่นเขาอยู่กับสิพี่น้องก็สิถือเบิดเลยนี่ขีดเส้นใต้ให้พร้อม
<laughs> ถึงหมด ครับ
โอ้โอ้โอ้ย
มาอยู่หลักสิบเป็นอย่างหนึ่งนี่
แต่ว่า
เลขจังได๋ไปหลบหลีกเสี้ยนคักกะดอกกะเดีย
ครับ
เลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดอีกแม่นเห็นบ่
ครับเลขวิ่งบ่หลุด
อืม
แต่ว่ามันไปร้อยซั้นเดะ
ไปหลักร้อย
ก็จังว่าหั่นเนาะ
เอา มาขอแนวทางคือเก่าแล้วครับผมเลขในตารางคือเก่าละบาทนี่ ครับ
เอาคือเก่าเอาก็เอาตัว
ตีตารางไว้เด้อครับผม อยากเห็นหน้าตาเด้เลขในตารางนี่
แถวบนก็78คือเก่าหั่นล่ะ
7กับ8
78
แถวกลางก็340
340
เออแถวล่างสุดก็216
216แถวล่าง
เออ
เลขวิ่งบาทนี้ครับผม
วิ่งก็1กับ7
1กับ7
1กับ7
ขีดเน้นๆ1
ขีดเส้นหนึ่งครับผม
อืมเอาจับคู่กัน
จับคู่บนล่างครับผม
ล่างก็74 75 73
74 75 73
แถวสองก็17 16 14
17 16 14
เลขสามตัว
สามตัวบน
617
617
714
714
416
416
เพราะว่าสี่งวดนี้มาแฮงแฮงย่านมันลอยอยู่
นั่น
ครับสมควรจะมากเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่แต่ว่าบ่มักมันจักเทื่อได้บ่จับจักเทื่อแต่ว่างวดนี้
นั่น
มันสิประกบกันเลยกับหนึ่งมันสิมาอยู่คู่กันเลยแต่ว่าก็เลยบ่กล้าเอาเป็นตัวเด่นแต่ว่ามันแฮงแฮงคือกันเด้
ครับ
ความแฮงนี่คือว่าเฮานี่ย้านมันบ่ขยันนะก็เลยบ่อยากจับ
ก็เลยให้หนึ่งมาก่อนเนาะ
บ่อยากให้เป็นตัวเด่น
เอาเถอะ
แม่น
เจ้าว่าเจ้าสิเอาอั่น78ใส่ให้พ่อแม่นี่
ครับ อัน
ใส่ก็ได้แล้วแต่
อืม
ถ้าเป็นสูตรเก่าเด้อครับพี่น้อง เบิ่งมา2-3งวดแล้ว จะอยู่จอมๆนี่สิออกเป็นเลขล่างดีเด้อครับผมก็คือ
อืม
งวดนี้ก็สิเป็น78เด้อครับผม เติมให้พอครับผม นะพ่อเนาะที่ได้คุยกันไว้
ย่านว่าหลายหางกับเอาพิจารณาเอา
ครับ
ให้พี่น้องได้
มันก็เป็นตามนั้นล่ะ
มันก็อยู่ในตารางพออยู่แล้วบ่ได้เป็นเลขนอกกรอบมาทางใดครับผม
ก็จังว่าน่ะเฮาจับคู่บ่ถึงเอง
ครับ ครับผม
อย่าฝ่าไปใส่เด้อเลขหัวจอมนี่
ครับ
ขอให้ได้อีกในเรื่องงวดที่ 3
<laughs> ครับ ตอนเขามุมมือเก่าเด้อครับผม
ได้แท้ล่ะ
สองงวดเนาะ
ครับ
แกงจ้างปางอยู่เห็น
มี
ขอเด้องวดนี้
แต่เลขขยันอยู่นำกันเล่น
โอ้แม่นอยู่เนาะเลขขยันอยู่นำกันเลย7กับ 8ของปีนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นเลยล่ะเบิดปีเลย
ครับ
7 8 9
789
เออ มีแต่เลขขยัน
ศูนย์อีกตัวหนึ่งดิพ่อ
คันนั้นเอา3 4ตัวเนาะก็7 8 9 6
ครับ
7896
ตามสถิติแต่ว่า
เออ
ไล่เบิ่ง
คันบ่มีซุมนี้คันบ่มีซุมนี้บ่ต้อง ตีไปไสดอก
ครับพ่อ
แต่ว่าเฮาสิคั่วได้บ่ตัวคั่วมันน่ะ
อืม
สังเกตเบิ่งเด้อ
ครับ
มันสิบ่หลุดเลยล่ะแต่ว่าอันตัวจับคู่เฮาสิจับถูกบ่เรื่องของเรื่อง
จ้า
นั่นแหละ7 8 6นี่คือบ่พลาดได้เทื่อ
786
ไล่
786 ด้วยครับผมเด่น
ย้อนหลังมึงโลด
มาตลอด
คันบ่มี คันบ่มาคันบ่มีซุมนี้บ่ต้องไปซื้อเลย
นี่
จำไว้โลด
โอเส้นน้องค่าย ให้แนวทางมาแล้วเด้อครับผม786ต้องติดมา ถ้าว่ามี3 ตัวนี้ก็
ตัว
อย่าไปซื้อ ครับ
นั่นล่ะ
เอา
พิจารณาเอามักตัวใดก็ดึงใส่
พิจารณาเบิ่งเอา แต่ว่าที่พอเน้นให้นี่มีตัวใดครับผมตอนนี้
เน้นว่าเน้น
ครับ
ว่ามันสินำก้นนี่นะเน้น17กับ16นี่นะ
เน้น17กับ16
ครับพอยังมัก1 17 16
ย่านนำก้นย่านมันนำก้น
3ตัวแล้วครับผม
3ตัวก็6 1 7นี่แหละหางเดียว
617หางเดียว ครับ
คันพี่น้องเพิ่นมักอันใดก็เอาตามนั่นน่ะจับเอาไหมคันมัก4ก็มันมีอยู่แล้วแต่ว่าบ่ได้ขีดให้ดอก
ครับ
คันบ่มัก4ก็บ่เอา ระวังแต่มันมาขายหน้าเท่านั้นล่ะ4
ขายหน้าก็บ่ขายดอกครับผมมี74อยู่
ก็จังว่าเฮาบ่เอาเด้
74กับ14
ก็เฮาบ่เอาเด้มันขายหน้า
พ่อพระอาจารย์โค้งโคราชเพิ่นว่าเลข4นี่มันเป็นเลขอาถรรพ์คักที่น้ำเชียมายาก
ก็จังว่ามันเป็นเลขขี้คร้านก็จังว่า
<laughs>
แต่ว่าเด่นนี่ทุกงวดเด้มันเป็นอีหยังบ่
ครับ
คันสิบ่จับงวดนี้มันมาแฮงก็เลยจับไว้
เออ เนาะ
อืม
แต่ว่าสิให้เป็นตัวเด่นบ่เป็นไปบ่ได้
ก็เป็นตัวประกอบ
แม่นประกอบก็ยังยาก
ครับ
เพราะว่ามันมาจังตามสูตรเนาะเราก็ต้องเอามาไว้เอามาจับคู่
ครับ
สังเกตเบิ่งเด้อบ่เคยจับ4จักงวดเด้อพ่อบ่เคยจับงวดจับ4จักงวดมีงวดนี้จับ
แม่นอยู่บ่มีเลข4จักเที่ยของเพิ่น
อ้าวน่าสนใจเด้อครับพี่น้อง
บ่ มีก็บ่เอา
แต่ว่าคันเลขพ่อเซียนหนองคายนี่คันอยู่ในตารางก็จริงคันมันออกบนหรือออกล่าง มันสิบ่แตกแยกกันเดะเฒ่าเจ้าสังเกตบ่
จะอยู่ใกล้ๆกันบ่
แบบว่าคือจั่งงวดว่างหั้นนี่ก็เป็น861มันก็อยู่แถวเดียวกันเลยแหม
แม่นครับผม
มันสิบ่คือจั่งอันนี้มันสิบ่แวกไปจั่งซี้นะ
ครับมันจะบ่ข้ามช่องไปไกล
เออๆมันสิบ่ข้ามช่อง
มันจะอยู่ ใกล้ๆกันเนี่ยครับผม
อืม
จังว่าเฮาสิหลงทางมันน่ะนะจับจุดมันสิ
นั่นแหล้ว
เอา
จังสิหลงจังไดเนาะ
ถ้าพอให้เลข แม่นอยู่ให้เด่นมาหนึ่งจั่งซี้ก็หาเบิ่งในรัศมีหนึ่งก็มีได้เนี่ย
นะ ก็นั่นแหล้วก็จับให้ได้แค่สามหางละหนึ่งก็ได้
<laughs> ครับ ครับผมรัศมีหนึ่ง
พ่อคือบ่นำร่องตัวเก่าวะ841นี่แหม
ร่องกลางบ่น้ำเชื่อ
ร่องกลางแหมพ่อ
อ๋อก็ เอาไว้ให้ FC จับเอาเลย
ครับผม อันนี้ก็
ก็จับ10ก็จับ14ไว้ให้เลยเด้
แม่นอยู่ครับผม14ไว้
เดี๋ยวมันบ่มีรุ่น
ครับ
<laughs>
เอาพ่อ อันก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผม มินเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนส่ำนี้เด้อครับพ่อครับสิฟ้าว
ครับครับ ครับครับครับ
จ้า
ลงให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งครับ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้อง พอเซียนหนองคายเพิ่นก็ ปล่อยเลขให้ต่องวดเลยเด้อครับผมสังเกตเลขในตารางให้เพิ่นดีๆเด้อครับผมเพราะว่า3ตัว2ตัวก็อยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะงวดวังหันครับผม แล้วก็เลขเคียงน้ำเชี่ยเว้าแล้วครับผม จะบ่ ไกลกันหลายเด้อครับผมจะอยู่ในช่องติดๆกันนะครับพี่น้องเนาะถ้าจะจับคู่ถ้ามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนของเก่ามาเชียร์ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่16เมษายนสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ